โอ้ยแล่นนำกันเบิดทุกคนแล้วเว้ย
แต่กันไปคนละลิงคนละลาย
โอ้ยย่านอ่ะ
บ่ยันได้มันซัด
เออมันมาเลย
จังหวะเฮาสั่นตอกน่ะมันสิ
มันรวยมาสิ
ซัดใส่เลยเด้อ
ต่อกันมัน มันดังแบบไหนมันมา
โอ้เฮาสั่นแฮงก็ดังแฮงสั่นค่อยก็ดังพัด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 นี่ล่ะ อันสั่นบ่เป็นก็บ่ได้ยิงดอกหนู
เราเคยได้เห็นคนสี่กันมั้มันยีดังแจ๊ะแจ๊ะคือกันนะ
โอ
ก็คือ้เขาเอาตอกมาสั่นที่แหละครับเนี่ย
โอ
ดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
้
คือ
แจ๊ะแจ๊ะ
อันสั่นบ่เป็นจังหวะก็บ่เข้า
คำว่าคำว่าคำว่าตอกเนี่ยก็คือตอก
นี่
นะครับ
สั่นบ่เป็นจังหวะก็บ่เข้าเด้อหนู
ครับ
ตอกลังเส้นนี่ลังมัดนี่ สั่น ออกลังลังลังมัดได้ออกค่อยเด้ ลังมัดออกสั่นขึ้นนี่จวดใส่หัวปตีนเฮาโลดเด้
อ่า
โอ้
หนูอ่ะ
หนูอ่ะ
แล
มันไว้มาสิ
ฮะ
มันไว้มาสิหนู
โอ้ มันสิคิดว่าเป็นแมงกันหยังมุ่น
นะ มันนี่ มันมาฮอดพวกเจ้าปั๊บเลยล่ะที
มาฮอดก็จังที่ละปืนเขาก็
ปืนยิงเลย
ยิงเอาอยู่จังซี่แหละ
ครับ
โอ้บ่ได้ยิงไกลด้วยเนาะ
บ่ ตอกหาล้านห้องซั่วสิเข้านี่โอ้เข้าซ่าหลายแล้วตอกเข้าค่อย
อ่า ครับ
ตอกละอันนี้ ตอกผมมันมัดบักตูนเอาไปน่ะมันจะเอาไปทิ้งจังไดบุเนี่ย ตอกหาอยู่หากินผมยืมในลุงซั่น
ครับ อ่า
เดี๋ยวมาคืนดอกซั่นมีจานเลย
อ่า
เอาไม่ยังเอาไม่ยัง
ไม่บงครับ
บง
ไม่บงไม่บง
ไม่บงนี่เฮานี่แหละ
เพิ่นมีสูตร
เขาว่าสู่ไม่นี่บ่ได้อ่ะ
ไหน
ไม่หามผีมัน
ผู้บา เจ
โอ้ยบ่แม่นดอกพอ
ฮะ
หมวดผมมายิงกินเฮ็ดอยู่กับบักยศนี่กับสังพญากาก็มีแต่ไม้บงนี่ละ
ครับ
เนี่ย
มันผิดแต่ว่าเฮาเหยียบ
เอาดิตั้งตั้งตั้ง
อืม
เนี่ย
วิธีการทำตอกก็ตามโบราณตามสูตรอาจารย์เพิ่นก็มี มีมีเรื่องมียามเฮ็ดอยู่เด้อ วิเคินว่าวิธีการเข่าตอกนะแม่นว่านะแม่นตัว
ครับ
บ่แม่นว่าอยู่ดีมาเฮ็ดก็ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ดตาม
ตามมาเฮ็ดรถนี่ก็เป็นอยู่แต่ว่ามัน
ประเพณีเลิกของเพิ่นเนี่ยมันสิมีเลิกเฮ็ดอยู่
มันเป็น
ตามมาเฮ็ดอยู่แต่มันบ่มักกันมัน
มัน มันแข็งว่ะนะก่อน
ครับ
ฮะ
แข็งว่ะ
บ่ แข็งมันก็อ่อนมันก็ค่อยสั่นค่อย
อืม
พอดีนะไหม
ครับ
อันที่ให้อ่อนคือ ติบเข่าตอกติบเข่าก็เป็นไปบ่ได้
ครับ คือไอ้ประสบการณ์ที่เห็นเนี่ยคือสั้นแล้วนี่นอกจากหนูหนูเขา งูเขาน้ำมะหนูงูเขาน้ำ
งูงูเข้าบ่
อ่า อ่าเจออย่างเนี้ยจงอาง
เอองูจงอางงูเห่าล่ะส่วนมากสิเป็นงูเห่าไว้แท้
งูเห่า ส่วนมากงูเห่า ครับ
เออ เอาเรื่องมันมันลงมัน
อ่า มันคล้ายๆว่ามันสั้นแล้วมันจะเป็นเสียงความถี่ของของหนูของงูนะมันคิดว่าเป็นพรรคพวกมันน่ะแต่ว่างูเนี่ยมันจะมากินหนู
มัน คิดว่ามัน
แม่นบ่
ที่หนูมันเข้านี่มันสิมันสิคิดว่ เป็นนอนนั่น
อ่าบอกที่สั้นนี่คล้ายว่ามันจะเป็นเสียงพักพวกมันสินะเสียงหนูสินะ
เออ
ความทีมันน่ะ มันก็เลยจะออกมาเล่นคล้ายๆว่า
นู่นหนูมันหากินมื้ออื่นอยู่แล้วเนาะ
อ่า หมูพวกมันเอื้อนสินะ คือนะครับ ทีนี้งูมันก็ถ่าที่เนี่ยเสียงแบบนี้เป็นเสียง งูมันนำมากินหนู
แม่น
นะครับนี่คือตอก ตอกสั้นหนู
ที่แรกที่แรกบ้านเฮาบ่มีดอกเด้ ตอกน่ะ
เอาปากกาเนาะมาก่อนหมู่ไหม
มาจาก
บ่แม่น
มาจากทางอื่นเดี๋ย
บ่แม่นไหน
เจ้าฮู้ต้นตำรับแท้ๆน่ะ
อยู่ไหน
เห็นบ้านน่ะให้อัน พวกเขมรเอามาขาย
เดี๋ย อืม
แปดร้อยพุ่นนี้อันละแปดร้อยพุ่นนี้น่ะ
อ่า
ที่แรกน่ะ พอเห็นตัวอย่างแล้วบัดนี้พ่อใหญ่กาก็เอาไปดัดแปลงเฮ็ดไปเฮ็ดเบิ่งวัดความยามความหยังความซ้ำของเขา
ครับ
เห็นพ่อใหญ่กาเฮ็ด พ่อใหญ่กาก็ผู้นั้นก็เฮ็ดให้แน่ผู้นี้ก็เฮ็ดให้แน่ บักยุทธก็มาชวนเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเป็นบ่พอเอาตัวอย่างมาเบิ่งเบิ่งแล้วก็พากันเฮ็ด
ครับ
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ล่ะ คือเว้าง่ายๆคือช่วงนั้นมันหนูมันหลายมันก็คือคือ แต่ว่า วันพระนี่บ่เอาไปสั่น
อ่าเพิ่น
มันเป็นหยัง
เพิ่นบ่ให้สั่น
เพิ่นถือ
ซุมเพิ่นผู้เพิ่นเอามาน่ะตอกน่ะ
ครับครับเพิ่นถือครับวันวันพระ
เพิ่นบ่ให้ไปสั่นวันพระเพิ่นสิบ่ให้ไปสั่นเลย คันคันจิตบ่แข็งบ่หยังมันสิเห็น
อืม
คือเจ้าคือบ่ถามบักโนดเด้อ งายางหักใส่มันน่ะ
อ่า
ไปสั่นวันพระ
ครับ
มาเอาตอกน้ำผมไป โอ้มื้อนี้คือสิบสี่ว่าซั่นมือดับเด้มื้อนี้ว่ามึงอย่าเอาสั่นเถอะว่าว่าซั่นหนูหนูหลายซั่น
เออ ครับ
ปล่อยสั่นมันว่าบ่มีลมหรอกเด้
อ่า
จักมาจั่งใด โอ้ทุ่มลงเลยกลางป่าอ้อยซั่นว่ามันมุนเละๆป่าอ้อย
ที่ โอ้
แล่นออกมา ต้องมาเช้ามันขี่รถไป แต่งายางก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
มันว่าคือจัง งายางเนี่ยหักลงมาปิวแนมเห็นติดตาเนี่ยบึ้มเลยมันว่า
เนี่ย
พากันเข้าบ้านก็บักต่างนี่ล่ะโลดอ่ะ โอ้ แม่นอีหลีแม่นอีหลีนั่น
อืม
เพิ่นเอามาขายให้เพิ่นก็ว่าห้ามไปสั่นเด้วันพระ
ครับ
วันแปดค่ำ
อืม
มื้อดับสิบห้ามื้อเนี่ยเพิ่นบ่ให้ไปสั่นเด้
อ่า ครับเพิ่นถือ
ว่าไอ้นี่ตอกเราเข้าไปมันสิมีหยังว่าซั่น
เอออยากลอง
<laughs> น้อง
เออครับ
หนูมาก็ได้ยิงรถละว่าซั่น
อ่า ครับ
เป็นจังได๋วะ ที่แรกก็ของหมกเบ้นนี่ล่ะบัดนี้ซื้อศูนย์ โอ้ไปหาซื้อเสียเงินตั้งเจ็ดแปดร้อยท่าน ตอกที่เขากูตอกมัดก้ากูเหลืออยู่น่ะไปอยู่หัวคันน้ากูน่ะเอาไปสั้นรถสั้น
อ่า
<laughs> ว้าวมันก็บ่ดังคือเขาเฮ็ดมาแล้วเนาะ
ครับโอ้มันมีวิธีการเนาะการเรา
มันมี มันก็มีสูตรของเพิ่นเนาะ
ครับการมัดมีสูตรได้ไหมว่านะครับเราไม่
แต่มันมีไฟ
ครับ
มีไฟนำดิ
อ่า
เที่ยวไปสั้นน่ะ
ฝ่ายหยัง
อืม
เป็นไฟแบบ
ได้ได้เป็นได้นี่แหละ
เป็นไฟคือผูกแขนไฟผูกแขนเขาเนี่ย
อ่าครับเป็นได้
มันเป็นสองอันติดกันเนี่ย
ครับ
เขาจะผูก
เฮ็ดมาหน่อย
อันละอันก็
เพิ่น นะครับว่าวิธีการเขาตอกนี่ถ้าเกิดตามที่ได้ยินมานี่ละเอียดครับ
มันมันมีไฟน้ำตัวเป็นไฟ
เพิ่นมี ครับเพิ่นมีเรื่องมียามเด้อนะครับการเขาตอกการมัด
แต่ตัว
ตอกครับเนี่ย
ตัวเขียนมันติดกันแท้ๆนี่
มีบริกรรมคาถาว่ามันได้กำกับว่ามันเนี่ยโชคลาภมันเนี่ยครับ
เป็นคือจังอันใต้
อ่า
อันปุ๋ยยูเรียเขาเนี่ยนะอันเขียนมันติดกันน่ะ
ครับ
แต่ขึ้นมาทอนเทิงมันติดเป็นไฟ
อืมตอกสั้นนะครับตอกเอื้อนหนูนะครับ
ผมคิดแล้วมันสิคิดว่าเป็นด้วงวะ
อ่าเป็นดวงที่เข้ามา
ด้วงไอ้แม่มันนั่นน่ะมันมันมาหากินด้วงเนี่ยสังเกตเบิ่งไว้เฮาอันเที่ยวขี่ไว้ขี่หยังลงมันสิมีมันสิขวดเด้ผมว่ามันเป็นไอ้นี่แหละ
อ่า กันดวง
เสียงตอกเขาดังมันสิคิดว่าเป็น
ครับ เออ
ด้วงนี่ล่ะ
คันหนูบ่เข้างูก็เข้าเอานะครับคันสั้นแล้วหนูบ่เข้านี่เดี๋ยวงูก็เข้าที่นี่แม่นว่าหญิงว่างูอะ
ว่าหนีห่วงเด้อ
เจ้
ยินเสียงรหัสแล้วก็หนีตัว
นะครับ
คือกันทุกไปแอวนั่นล่ะไปสองคนไปทุกไปแอว
อ่า
ผู้หนึงระวังข้างหลังเนี่ย
ครับ
ระวังงูเข่า
อ่าว่างูเข้าแม่นแม่นแอลแอลติ
คนแอวน่ะ
อ่า
แอว
แก้วแบบ
อธิบายแอลหน่อยดูแอลเป็นไหนแอล
แก้วแบบ
แอวบ่เป็นครับ
เจ้
เนาะ
แอวบ่เป็นแอวแอวรุ่นระดังบ่คือเก่าแล้ว
เอาลอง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 อีกหน่อยลองลอง
แอลก็คือการเฮ็ดเสียงที่ว่าจังได
เฮ็ดเสียงขึ้นหนูกัดกัน
เฮ็ดเสียงคือน้องกิ๊ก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 
เอาลองลองมันจากบัตร
แอลก็คือการเฮ็ดเสียง
เออ
เฮ็ดเสียงแบบล้อเลียนหนูนะให้คิดว่าหนูมันกัดกันหมู่พวกมันเอื้อนกันทีนะกิ๊ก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 แล้วก็ออกมาแล้วก็ยิงนะครับ
แมนแมนไปไกลเดียวเอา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 เบิ่งจังหน่อย
อ่าเป็นแอลแอลหนูนะครับวิธีการเลียนเสียงหนูนะให้หนูมันออกมานะครับ
ขวดเนี่ย
อีกแบบนึงคือไปหาหยอดเขา
ขวดน้ำมัน
ไปหาหยอดเขาไว้น้ำ
หยอด เดียวเลยแถวหยอด
ทางหนู
จักบ่ฮู้จัก
รถถึงอะไรที่มันตายโอ้ยนี่นี่หยอดเนี่ย
อ๋อลองเบิ่งจักหน่อยลองเบิ่งแหน่
บ่เฮ็ดบ่เป็น